โอเค ก็นะครับ พอดีมี เก็บความรู้เล็กน้อยนะครับพอดีใครที่จะต่อเติมบ้านหรือว่าสร้างบ้านอะไรก็ว่าไปเนาะครับ หรือว่าต้องการใช้ก๊อกน้ำ หรือว่าใช้ ปึ้งระบบประปาอะไรพวกนี้ นะ ก็เดี๋ยวผมมาแนะนำนะครับแนะนำ พวกอุปกรณ์ เล็กน้อยนะครับ เช่นพวกข้อต่อ นะที่เห็นอยู่2รูนี้ ไว้พอดีผมต่อไว้ให้ลูกค้า ใช้ เป็นฝักบัวแล้วก็ก๊อกน้ำอะไรพวกนี้แต่ลองสังเกตดูนะ ด้านในครับเห็นไหมด้านในฮะนี่ เนี่ยรูด้านในอยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆผมเนี่ย มันจะมีทองเหลืองอยู่ อันนี้ครับมันเป็นเกลียวในแบบทองเหลืองนะ
วันนี้ของมดเดี๋ยวคุยทางเน็ตมันไม่รู้เรื่องอะค่ะต้องฝาก
นี่ตัวอย่างครับเป็นเกลียวในทองเหลืองครับ
นะคะพี่นุช
เกลียวในทองเหลืองเนี่ยก็มันมีคุณสมบัติยังไงนะก็คุณสมบัตินะครับก็คือ ทนนะครับทนทานอ่ะมันแข็งแรงครับ
ก็
นี่อีกตัวหนึ่ง
ให้หายเป็น10 เป็น 10แล้วก็เอาห้องน้ำเข้าในห้องห้องอย่างนี้ใช่ไหม
นี่ อันนี้เป็นพลาสติกนะครับแบบพลาสติกนะ
แล้วก็ในตรง
คือมันเหมือนกันนะครับ
ห้องน้ำไปไหน
มันใช้ได้เหมือนกันนะแต่เรื่องความทนทานนะครับ
นิดเดียวนะ
นี่
จ้า
เรื่องความทนทานมันก็จะสู้แบบทองเหลืองไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวเอาแบบนี้สิเดี๋ยวมดเพิ่มพื้นที่ให้คุณ
ก็ ใครที่ต่อเติมหรือสร้างบ้านสังเกตดูก็ได้นะครับ
ก็เดี๋ยวไปนั่งมาแจก
ไอ้พลาสติกแบบเนี้ยมันมีราคาก็ประมาณสัก10กว่าบาทนะครับ ผมเคยใช้อยู่ครับต้องบอกว่าเคยใช้นะเพราะว่า
เดี๋ยวเราคุยกันว่า
บางทีมันหาไม่ได้ครับ แต่ปัญหานะเวลาเราหมุนเกลียวก๊อกอะไรเข้าไปเงี้ย มันไม่ทนอ่ะมันรูดอ่ะมันรูดแล้วน้ำมันก็ซึมไม่หยุดนะ
เอาห้องโถงที่
มันไม่เหมือนทองเหลืองนะครับนี่ทองเหลืองมันจะทนกว่านะ
ลอง
ราคาก็ต่างกันประมาณสัก
ก่อนแล้วเดี๋ยวมด
2-3 เท่านะประมาณสัก
ล่าสุดน่าจะ
ตัวหนึ่งก็ประมาณ 30-40 บาท
ตอนนี้ฝนมันตกหนักมากไงแล้วมดเข้าหน้างานเลยนะพี่แล้วคอมอยู่ที่บ้านไงถ้า
นะครับ ยังไงก็ ถ้า
กลับไปถึงบ้านเดี๋ยวก็ทำให้เลยแต่
เพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์หรือว่าเคยได้ใช้แล้วก็ไม่เป็นไรเนาะยังไงก็ เพียงแค่
ใช่วันนี้ท่วมด้วย
บอก คนที่ยังไม่รู้นะครับนะใครที่รู้แล้วก็
ไงเดี๋ยวล่าสุดก็เดี๋ยว
ไม่เป็นไรเลื่อนผ่านไปคนที่ยังไม่รู้ก็จะเป็นประสบการณ์นะครับผม
เดี๋ยวมด
ก็โอเคครับผมเท่านี้ก่อนนะครับผมยังไงถ้ามีอะไร
จ้า
ใหม่ๆเดี๋ยว มีอะไรเดี๋ยวผมจะ ลงเป็นประโยชน์ให้นะครับผม ก็สวัสดีครับผม